บุพกรรมของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อพระราชพรหมยานเล่าให้ฟัง อีกสามเดือนวันใกล้เข้าปรินิพพาน เป็นวันแรมสิบสี่ค่ำเดือนหก สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ วันนี้เราจะไปเมืองกุสินารามหานคร จะไปนิพพานระหว่างนางลังทั้งคู่ ใครจะไปกับเราก็ให้ท่านไป เมื่อพระอานนท์ประกาศให้พระสงฆ์ทั้งหลายทราบว่า องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมแล้วจึงเสด็จไป เมื่อเดินทางไปในระหว่างทางประมาณหกสิบโยชน์ ปรากฏว่าสมเด็จพระบรมสุคตเหนื่อยอ่อนมาก สั่งให้พระอานนท์ปูผ้าสังฆติลง แล้วทรงพัก มีความกระหายน้ำเป็นที่สุด องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์จึงได้สั่งพระอานนท์ว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงเอาบาตรไปตักน้ำมาถวายตถาคต พระอานนท์ก็นำบาตรไปตัก แต่ปรากฏว่าน้ำขุ่น มีเกวียนห้าร้อยข้ามไปในปัจจุบัน น้ำก็ขุ่นจัด จึงกลับมาทูลสมเด็จพระทรงสวัสดิ์ว่าน้ำขุ่นจัดพระเจ้าค่ะ เพราะเกวียนห้าร้อยเพิ่งข้ามไป องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสให้พระอานนท์กลับไปใหม่ไปตักน้ำมาให้ได้ คราวนี้ปรากฏว่าน้ำใสเป็นกรณีพิเศษ พระอานนท์จึงตักน้ำมาถวายแด่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์แล้ว และจึงกล่าวความมหัศจรรย์ว่า เป็นการมหัศจรรย์เป็นพิเศษพระเจ้าค่ะ เกวียนห้าร้อยเพิ่งไปเมื่อกี้นี้ น้ำเป็นปลักตม แต่เมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า สั่งให้ข้าพระพุทธเจ้าไปครั้งหลัง แต่ว่าน้ำใสดีมาก องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ นี่มันเป็นกรรมของตถาคตในชาติก่อน องค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงนำบุพกรรมมากล่าวว่า ในชาตินั้นเราเป็นลูกชาวนา เมื่อไถนาเสร็จก็ปรากฏว่าบิดามารดาให้นำควายไปกินน้ำ พอไปถึงบ่อน้ำเล็กๆ มันมีอยู่สองบ่อด้วยกัน ควายก็ตั้งใจจะกินน้ำที่มีความขุ่นเป็นปลัก เราเห็นว่ามันไม่สมควร เพราะควายเหนื่อยมาก ควรจะกินน้ำใส จึงดึงสายสะพายให้ควายไปกินน้ำบ่อใส นี่กรรมเพียงเท่านี้ อานันทะดูก่อนอานนท์ เป็นเหตุให้เราจะกินน้ำในสมัยต้น น้ำจึงขุ่น และต่อมาน้ำใสก็เพราะเราให้ควายกินน้ำใส นี่แหละบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระพุทธฎีกาตรัสแก่พระอานนท์ในระหว่างใกล้จะนิพพานว่า อานันทะดูก่อนอานนท์ ขอให้เธอทุกคนจงอย่ามีความประมาท และคำว่าไม่ประมาทนี้ คือคำใหญ่ คุมพระไตรปิฎกทั้งสามประการเข้าไว้ ธรรมใดที่เรากล่าวมาแล้ว สิ้นเวลา สี่สิบห้า พรรษา ย่อมลงตรงคำว่าไม่ประมาทอย่างเดียว ถ้าทุกคนไม่มีความประมาทเสียแล้ว เขาเหล่านั้นจะพ้นจากความทุกข์ได้ ทั้งในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพ